สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำป่นปลาทูหรือจะพลิกแพลงเป็นน้ำยาป่าก็ได้นะคะ สำหรับในด้านของป่นปลาทู เครื่องปรุงนี้ป้าจะใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หัวหอมพริกและกระชายค่ะ ส่วนถ้าจะตำป่นปลาทูก็ป้าจะตำพริกหัวหอม และปลาค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ ปรุงรสตามชอบ ส่วนในด้านของน้ำยาป่า ก็จะใส่น้ำปลาร้า ตำกระชายพริก หัวหอมและปลาด้วยกันค่ะ เครื่องร้อน เครื่องร้อนขอ ปิด ไฟก่อนค่ะ ต้องช้อนฟองออกด้วยนะคะ อันนี้ถือมือไม่มีใครถ่ายให้ ก็เลยไม่มีมือที่จะช้อนให้ดูค่ะ ทวนอีกครั้งค่ะ สำหรับจะทำน้ำยาป่านะคะ ก็ ตำพริกหัวหอมกระชายด้วยกันค่ะ แล้วก็ตามด้วยปลาค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ ใส่ผงนัวค่ะ ถ้าชอบค่ะ แล้วก็ตามด้วย ต้นหอมหั่นค่ะ ใส่โรยแล้วก็ทานกับขนมจีนเป็นอันเสร็จพิธีค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ป้าคุยไม่เก่งค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ยังต้องรักษาอาการคอบ่าไหล่อีกนะคะ สายตาก็มัวมองไม่ค่อยเห็นค่ะ จะปวดตาเวลาจ้องหน้าจอนานๆค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ